สวัสดีครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่มาชมคอนเสิร์ตเล็กๆของเรา วันนี้เป็นกันเองนะฮะเป็นแบบมาพูดคุยกัน แล้วก็เล่นดนตรีเบาๆให้ฟังกัน ผมอยากทำมานานแล้ว แต่ไม่มีโอกาส เพราะทุกทุกทุกวันนี้ที่เล่นอยู่ส่วนใหญ่แล้วมันก็อึกระทึกครึกโครม และในรายละเอียดบางทีมันขาดไป ก่อนที่ตะวันมันจะตกดินเนี่ย ตอนนี้ยังตะวันร้อนอยู่นะครับ ก็ขอทำอะไรที่มันอยากจะทำ เดี๋ยวก็คุยกันต่อนะครับ ผมเป็นคนสุพรรณนะครับนะครับหนุ่มสุพรรณครับ ก็ฉันเกิดมาเป็นหนุ่มสุพรรณ ทำนาตากแดดทั้งวัน จนตัวฉันนั้นมันดำปิดปี สำเนียงภาษา ฟังดูก็เชยสิ้นดี เพื่อนฝูงล้อกันป่วนปีว่าพี่ก็มา น้องก็มา ช่างหัวปลาไหลจะล้อยังไงไม่เห็นสำคัญ สำเนียงมันเนออย่างนั้น แต่หัวใจฉันมันเนอมาลาย สมมุติว่ามีนะ สาวๆมันนึกเห็นใจนะ เวลาไปไหนมาไหน ก็ให้เธอพูดว่าเราก็มา แต่นี้ต่อไป เห็นที่จะไม่เนอแล้ว เมื่อมีน้องแก้วคอยสอนให้
นะครับ ก็กำลัง matching อยู่นะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับนะครับ เหลือเก็บอีกนิดหน่อยนะครับ ก็กลับบ้านได้นะครับ เสียงแบบนี้หลับตาฟังก็รู้นะครับว่า นะครับ ไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนนะครับ ในเรื่องของระบบงานติดตั้งในเรื่องของสินค้านะครับ ในเรื่องของการปรับจูน นะครับ เสียงดีนั้น ได้มายากนะครับ แต่ก็ไม่ยากเกินไปนะครับ ถ้า เข้าถูกร้าน นะครับ ถ้าเข้าผิดร้านบางทีได้เสียงดี อ่า ได้ของดีนะครับ แต่ก็การที่จะได้เสียงดีนั้นก็ยากเย็นยิ่งนัก นะครับ บางทีก็ต้อง อยู่กับความเสี่ยงนะครับ สนใจงานติดตั้งคุณภาพสูงนะครับ สำนัก Ks Sound เราเชี่ยวชาญนะครับ ในเรื่องของการมุ่งเน้นนะครับ ในเรื่องของความไพเราะ นะครับ ไปพร้อมๆกับการฟังดัง นะครับ แบบมีคุณภาพ สนใจจับจองคิวกันได้นะครับ คิวก่อนสงกรานต์ยังพอมีกันอยู่นะครับ จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ